ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Cabal M หรือ CabalMobile กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูว่าของตอนนี้ราคาตลาดเท่าไหร่ และเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ บอกเลยว่าเล่นง่ายมากกว่าเดิม ความสนุกเหลือล้นแน่นอนโหอะไรเนี่ยบวก 20 เลยเหรอ กิจกรรมแรก Daily Login รับไอเทมฟรีทุกวัน เดือนสิงหาคม แค่เราทำการล็อกอินในแต่ละวันก็จะได้รับของสุดพิเศษมากมาย ล็อกอินวันที่ 1 จะได้รับชุด costume เป็นเวลา 7 วัน เป็นชุด costume เก่าแก่ของราชวงศ์แห่งเกาหลี หน้าตาของชุดเซ็ต costume ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตามที่ผมสวมใส่อยู่เลย ชุดสีแดงมีผ้าคลุมหลังด้วยเป็นไงยังเท่ และถ้าเพื่อนๆทำการล็อกอินถึงวันที่ 5 ก็จะได้รับมอเตอร์ไซค์ PW5 บวก 15 ไปใช้กันเลยฟรีๆนะครับเป็นเวลา 7 วันด้วยกัน ซึ่งในมอเตอร์ไซค์นี้นะครับเขาก็จะบวก defense ให้ถึง 285 Defense Rate 1120 Movement Speed บวกถึง 1050 และนอกจากนี้ก็ยังมี cri damage บวก 10% cri rate บวก 5%และเจาะเกราะบวก 95 เรียกได้ว่าเป็นมอไซค์สุด rare หมายขี่กันฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับเป็นเวลา 7 วันนู่นน่ะและถ้าเราล็อกอินถึงวันที่ 16 ก็จะได้รับเข็มขัด fighter บวก 15 มาใช้ถึง 7 วันด้วยกัน คือเข็มขัดบวก 15 เนี่ยถ้าเราตีเองก็ต้องใช้ของเยอะแยะมากมาย อีกทั้งยังต้องอาศัยดวงอีกด้วยนะครับ ถือได้ว่าเป็นเข็มขัดโคตรดีของต้องมี ให้ใช้ 7 วันนี้ฟาร์มกันชิวๆเล่นได้สบายกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ต้องล็อกอินถึงวันที่ 6 ก่อนนะ และถ้าเราล็อกอินถึง 7 วัน ก็จะได้รับ login box เมื่อเราเปิดใช้งานเนี่ยก็จะเปิดสุ่มของต่างๆ มีทั้ง costume แบบถาวรที่เจาะระดับ high หรือจะเป็น costume แบบ 15 วัน น้ำยาเพิ่มผล buff ชนิดต่างๆ ขวด GM Blessing ก็มีเช่นกันนะครับ แต่เป็นเลเวล 1 นะ แล้วก็ของสุดเกลือหน่อยก็จะเป็นน้ำยาเพิ่มเลือดเลเวล 4 MP เลเวล 4 Fury Potion เลเวล 4 และถ้าเราล็อกอินถึงวันที่ 8 ก็จะได้รับ costume ปีกนางฟ้าดอกกุหลาบสีทองที่น่ารักอยู่กับคุณ ยิ่งถ้าเราล็อกอินไปถึงวันที่ 12 ก็จะได้รับเข็มขัด Guardian บวก 15 มาใช้อีกนะครับ เป็นเข็มขัดสำหรับสายตั้งรับหรือสายแท้งเขาก็จะมีพวกการ cri damage resist skill amp อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนถ้าเราล็อกอินถึงวันที่ 14 ก็จะได้รับ login box และถ้าเราล็อกอินถึงวันที่ 17 จะได้รับ costume มังกร Red Knight Dragon เป็นเวลา 7 วันด้วยกัน ส่วนถ้าเราล็อกอินถึงวันที่ 20 จะได้รับเข็มขัดสายเวทบวก 15 มาใช้เป็นเวลา 7 วันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าเราล็อกอินถึงวันที่ 24 อันนี้เราจะได้รับ costume Red Dragon เป็นในส่วนหัว หรือหน้ากากมังกรแดง ส่วนถ้าเราล็อกอินถึงวันที่ 27 เขาก็จะมีมอไซค์มาให้ใช้อีก 7 วันด้วยกัน ออฟเหมือนก่อนหน้านี้เลยนะครับ เป็นมอไซค์บวก 15 ซึ่งถ้าเราไปทำเองแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ของดีอย่างนี้แพงสุดๆ นี่แค่กิจกรรมล็อกอินเท่านั้นนะครับ กิจกรรมต่อมา Refill Get Item รับไอเทมพิเศษทุกๆ การเติม 150 บาท โปรโมชั่นเพื่อตอบโจทย์แห่งความคุ้มค่า แจกเพิ่มไปเลยสำหรับการเติมเงินด้วยบัตรเติมเงิน เริ่มโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 สิงหา ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาด้วยกันนะครับ เมื่อเราเหล่าผู้เล่นทำการเติมเงินด้วยบัตรประเภทใดก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน EX Cash และ Bit Line Pay บัตรเงินสด AIS One Two Call M-Pay บัตรเติมเงิน True Money หรือจะเป็น True Money Wallet Razer Gold Pin บัตรเครดิต and Debit ทุกธนาคารที่ออกในประเทศไทย QR Code พร้อมเพย์ซึ่งไอเทมก็จะถูกส่งเข้า Cash Inventory ภายในทันที การเติมครั้งแรกนะครับ step ที่ 1 จะได้เป็นน้ำยาเพิ่มพลังโจมตีเวทเลเวล 4 บวกให้ถึง 75 เป็นเวลา 300 วินาทีนะครับ หรือก็คือ 5 นาที 10 ขวดด้วยกันนะ ถ้าเติมอีก 1 ครั้งนะครับ 150 จะได้น้ำยา Defense บวก 75 เป็นเวลา 300 วินาที 10 ขวด และถ้าเติมครั้งที่ 3 จะได้น้ำยา Strike Potion Level 40 ขวด ถ้าเติมครั้งที่ 4 จะได้น้ำยาเพิ่มพลังโจมตี 75 เลเวล 40 ขวด ส่วนถ้าเพื่อนๆเติมครั้งที่ 5 เป็นต้นไป ไอเทมที่เราจะได้รับก็จะเริ่มตั้งแต่ step 1ใหม่ ครั้งที่ 6 ก็จะเป็น step 2 ครั้งที่ 7 ก็จะเป็น step 3 ครั้งที่ 8 ก็จะเป็น step 4 ไล่ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีที่สิ้นสุด เรียกได้ว่าเพื่อนๆจะได้น้ำยาพวกนี้เยอะมากๆเลย และไม่ใช่มีแค่นั้นนะครับเขาก็ยังมีการเติมเงินผ่านเว็บด้วยบัตรราคาที่กำหนดได้รับไอเทมเพิ่มทันที ระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาด้วยกัน ซึ่งสำหรับรายละเอียดโปรโมชั่น ถ้าเราเติมเงิน 300 500 และ1,000 300 จะได้รับ GM Blessing Holy Water Level 3 ส่วนถ้าเราเติม 500 จะได้รับ Extreme Core ระดับ Epic 1 EA ด้วยกัน ส่วนถ้าเราเติม 1,000 จะได้รับปีก costume ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผม นอกจากกิจกรรมแล้วนะครับเขาก็ยังมี Random Box ตรงนี้กดเข้ามาดู อันแรกเนี่ยจะเป็น Effector กาชา ซึ่งจริงๆแล้วกิจกรรมพวกนี้ก็จะมีตั้งแต่วันที่ 18 ของเดือน 7 แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เดือน 8 แล้วนะครับ แต่เขาจะสิ้นสุดวันที่ 11 เดือน 8 ยังมีเวลาให้เราเนี่ยสามารถไปลุ้นเปิดกันดูได้ ของรางวัลใหญ่ Effector พวกนี้แน่นอนเขาก็จะแยกเป็นสายนะครับ อย่างอันนี้ก็จะบวก Attack ถึง 100 เจาะเกราะ 80 หรืออย่างอันนี้นะครับเขาก็จะบวกดูดเลือด 75 มีต้าน cri damage ด้วย อย่างนี้บวก cri damage ถึง 18% ก็ถ้าเราจะเปิด 1 ครั้งจะใช้ 150 เพชร ส่วนถ้าเราจะเปิด 10 ครั้งนะครับ จะใช้ 1,200 เพชร เปิดทีเดียวลุ้นไปเลย ถ้าได้มาก็ยิ้ม ถ้าไม่ได้ก็ซีด ซึ่งราคาของ Effector เนี่ยก็จะมีตั้งแต่หลากหลาย 10M ไปจนหลายร้อย M แน่นอนว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับระดับออฟด้วยนะครับ ซึ่งขนาด Effector เนี่ยออฟยังไม่ตันนะ ยังราคาขนาดนี้ ถ้าออฟตันนี่น่าจะหลายพัน M ก็ถ้าใครไปเปิดสุ่มขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันนะครับ ส่วนอีกตู้กาชาหนึ่งนะฮะก็จะเป็น Palladium Weapon กาชา ก็เป็นอุปกรณ์ G13 บวก 12 และไม่ใช่ของระดับ G13 ธรรมดาเท่านั้นนะ ยังเป็นของระดับ Master ที่ต้อง craft เอาถึงจะได้รับนะครับ ซึ่งออฟแต่ละอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสุดๆ มากๆ คือมันทำยากไง แล้วก็มีราคาสูงด้วยนะครับ พื้นฐานแค่หาให้ออฟตันก็มีราคาสูงอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นของระดับ Master หรือของที่เราต้อง craft เอา เขาก็จะมีออฟพิเศษเป็นพวก All Attack Up บวก 40 เพิ่ม cri rate อีก 10%อันเนี้ยราคาก็จะกระโดดขึ้นไปอีกนะครับ เราก็จะสามารถหาเปิดสุ่มได้จากในตู้นี้เลยนะครับ ของ G13 มีให้ลุ้นในแต่ละสาย การเปิด 1 ครั้งจะใช้ 170 การเปิด 10 ครั้งจะใช้ 1,600 นะครับผม นี่ก็คือการอัปเดตกิจกรรมใหม่ และก็ของที่มีใน Random Box ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูของราคาตลาดณปัจจุบันสำหรับใครที่อยากจะกลับมาเล่นนะครับ จะได้ดูว่าตอนนี้ของแต่ละอย่างเนี่ยราคาเท่าไหร่กันแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูอาชีพที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็น Gladiator ตัวละครเลเวล 169 ผมหยุดเล่นไปตอน patch นู้นนะครับ แต่ตอนนี้เลเวลของเขาขยายให้เก็บมากกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คนเล่นเยอะด้วยนะ เพราะมีกิจกรรมเยอะนะครับในช่วงนี้ จากที่เข้ามาดูในตลาดนะครับ ของที่เขามีขายตอนนี้นะครับเขาก็จะมีขายด้วยเพชร ขายด้วยโก บางอย่างเราสามารถใช้เพชรซื้อได้เลยนะครับ ถ้าใครโกไม่พอนะ หรือถ้าใครโกเหลือ ก็ใช้โกซื้อของตามที่เราต้องการดูก็ได้เหมือนกัน แต่ดูของ G13 นะครับ ออฟคิ damage อันนี้มี 2 รูเขาขายในราคา 150 เพชร มีขาย 2 ชิ้นด้วยกัน ส่วนอันนี้ของ G13 นะครับ เป็นของสีฟ้า 2 รูขายในราคา 2,000 เพชรเลยนะครับ มีถึง 48 ชิ้น โอ้โห ราคาขนาดนั้นก็เลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมดูของราคาย่อมเยาก่อนดีกว่านะครับ ถ้าเป็นมิทิลตอนนี้ราคาอาจจะไม่สูงมาก ไม่สูงก็บ้าแล้วก็ขึ้นอยู่กับออฟด้วยนะครับ <laughs> ถ้าเป็นของที่ครับบวก 17 เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,500M เลยนะครับ อันไหนที่เขาใส่ออฟมาเรียบร้อยแล้วนะ อันไหนที่ไม่บวกก็จะถูกหน่อยนะครับ ก็มีตั้งแต่หลัก 10M ไปจนถึงหลัก 1000M ขึ้นอยู่กับออฟแล้วก็บวกด้วยนะครับเรียกได้ว่าของบางอย่างเนี่ยราคาไม่ตกกันเลยนะ อันนี้บวก 18 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,444 M เดี๋ยวผมลองดูของขั้นต่อมาดีกว่านะครับ ของ G12 ของ G12 เนี่ยอันนี้บวก 18 นะครับ ราคา 15,000M ก็ตีไป 16,000M นะครับ บวก 15 ก็จะถูกหน่อย อันนี้ไม่ใช่ของ craft แต่นะบวก 18 เนี่ยจะเป็นของ craft งั้นผมต้องลองดูของระดับแพลเดียมดีกว่านะครับ อาวุธ 2 สล็อต skill amp ราคาอยู่ที่ 4,400M เลยนะ แสดงว่าของ skill amp ราคาจะแพงเป็นพิเศษนะครับเนี่ย เป็นของธรรมดา1รูเนี่ยผมว่าก็ราคาไม่สูงมากนะครับ ถ้าผมเล่นใหม่ผมก็อาจจะต้องซื้อของรูเดียวมาใช้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เพราะอยากจะลองใส่ของเท่ๆดูนะครับ แต่ของสูงสุดเขาไม่ได้มีแค่ G13 อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เขายังมีของระดับ G14 Demon Knight แต่การที่เราจะใส่ของ G14 ได้นั้นเลเวลของตัวละครเนี่ยต้องถึงด้วย ก็คือเลเวลตั้ง 170 ขึ้นไปก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใส่ได้ แล้วผมดูทรงแล้วนะครับ อย่างเท่ของ G14 งั้นดูแล้วนะครับ ผมต้องเก็บเลเวลให้เพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก่อนนะครับ อาจจะต้องไปใส่ของ G13 กันก่อน และอย่างนี้ในส่วนของชุดล่ะ ขอเช็คราคาชุดหน่อยละกัน ชุด G14 มีเหมือนกันนะครับ แค่ของสีฟ้า ราคาก็จะอยู่ที่ 50M เลยนะครับ ส่วนถ้าของมีออฟออ skill amp up บวก 9% ราคาเกือบ 1000M อ่ะ 999 และถ้าเป็นของ G13 ล่ะ ลดหย่อนลงมาหน่อยนิดนึงแล้วกัน <laughs> ถ้าเป็นของสีฟ้าราคาก็จะถูกหน่อยนะครับ อยู่ที่1.5 ล้านส่วนถ้าเป็น skill amp เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 100 กว่า M นะครับผม ราคาถือได้ว่าค่อนข้างเดือดอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากโหดเนี่ยก็คงต้องใส่ และรองเท้าล่ะ ขอเช็คราคารองเท้าหน่อยละกันนะครับ เฮ้ย มีขายด้วยเพชรด้วย 90 เพชรด้วยกัน 2 รูนะครับ ส่วนถ้าเราซื้อเป็น M เนี่ยก็อยู่ประมาณ 100 กว่า M ด้วยกันนะ ถุงมือ G12 บวก 20 เขาขายอยู่ 25,000 เรียกได้ว่าตีจนตันอย่างเท่เกินไปแล้ว ดู G13 ดีกว่านะครับ <laughs> แค่ของสีเขียวยัง 300 กว่า M แล้วอะและดูในส่วนของหัวล่ะ หัว G13 บวก 7 เนี่ยอยู่ที่ 7,700 M อันนี้เขาใส่ออฟคิมาแล้วเนาะ ส่วน Accessory แหวนที่ราคาสูงที่สุดนะ ตอนนี้ก็จะเป็นพวก Ring of Luck บวก 4 เพราะจากที่ดูเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ 5,200 M เลยนะ อันนี้จะบวก cri rate ถึง 17%ส่วนถ้า Ring of Luck บวก 3 เนี่ยก็อยู่ราคาหลักพัน M ดูทรงแล้วนะครับผมอาจจะต้องไปหา Critical Ring บวก 2 มาใช้ก่อน แล้วก็เป็นของที่ไม่บวกด้วย ราคาน่าจะไม่แพงมาก ก็ซื้อด้วยเพชรน่าจะอยู่ประมาณ 52 เพชรนะครับ <laughs> ส่วนถ้าซื้อด้วยโกก็อยู่ที่ 75M อันนี้น่าจะจับต้องได้อยู่ในช่วงเลเวลเท่านี้นะครับ โอ้ ส่วนสร้อยนี่เขามีสร้อยหลายระดับเลยนะ แล้วก็ต่างหูนะครับ ส่วนถ้าเป็นแหวน G12 อันนี้อยู่ที่ 25,000M นะครับ ผมมีในตัวมีอะไรเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะ ก็มีแหวน G12 อยู่แต่ออฟไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น่าจะใช้ไปได้ก่อน แล้วก็ต่างหูนี่น่าจะใช้ไปได้ก่อน ส่วนที่ขาดนะตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของแหวน แล้วก็เป็นพวกเข็มขัดขนนกชนิดต่างๆ เข็มขัดขอเช็คหน่อย เข็มขัดเนี่ยดูทรงแล้วน่าจะต้องรอล็อกอิน เอาของบวก 15 มาใส่นะครับ ส่วนถ้าเป็นขนนก ราคาต่ำๆยังอยู่ที่หลักหลายร้อย M เลยนะเนี่ยทำเป็นเล่น talisman ก็อยู่ราคาหลักร้อย M ส่วนคอนี่ถูกหน่อยนะครับ 40 กว่า M Arcana เดี๋ยวใช้เป็น Guardian หรือไม่งั้นก็รอเอาไปก่อน ก็เดี๋ยวค่อยมาโมตัวละครนี้เพิ่มเติมแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ดีกว่านะครับ พาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรม แล้วก็พามาเช็คราคาตลาดณปัจจุบัน เดี๋ยวเราจะได้กลับมาเล่นกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง กับการเปิดศักราช Cabal M หรือ Cabal Mobile ในส่วนของลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมก็ใส่ไว้ที่ใต้ล่าง description สามารถไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะครับ บอกเลยว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ มอไซค์บวก 15 ไม่ควรพลาด แต่ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า part นี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ